นางหนาวพี่น้อง ดูนางมานั่งพิงกำแพง เมียวเมียว หนาวเหรอ ทำไมไม่ใส่แว่นตา แดดส่องตาหันเห็นบอ มิเหมียว มิเหมียวทำไมหนูไม่ใส่แว่นตาล่ะลูก ฮะ แดดส่องตาแล้ว มิเหมียว หนาวหรือฮ้อน มีเหมียว ขันฮ้อนก็ไปเขาห่มเด้ออีหนูเอ้ย เว้ยไม่ใช่อีหนูไอ้หนูสิ อุ้ย หางมันเป็นแผลพี่น้อง อุ้ย หางมันเป็นแผลไปแล้วไปแล้ว ปัดตูดไปแล้ว อุ้ย อีกตัวก็นอนไม่สนใจใครเลยพี่น้อง จ้าเอ๋ ยิ้มยิ้มยิ้ม